สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มาทองเกษตรพิทักษ์โลกครับโอ้โหตอนนี้แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยครับมาอยู่ในสวนผักครับผักชนิดหนึ่งครับซึ่งเป็นผักกินผลนะครับเดี๋ยวมาพบกับเกษตรกรคนนี้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมจรูญศรีประเนินครับ
ครับ
อยู่ไอตำบลแหลมโคกสูงอ่ะ อำเภอหัวไทร
จังหวั
จังหวัดนคร
ดนคร
ศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชของเรานี่เองนะครับที่เราอยู่นี้ก็คือถั่วฝักยาวแปลงถั่วฝักยาว
ครับครับ
พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ไร่ครึ่งครับ
ไร่ครึ่ง คุยตรงประเด็นเลยไม่เป็นการเสียเวลาที่มันเขียวๆสวยๆงามๆอย่างนี้ได้ก่อนหน้านั้นเจอปัญหาอะไรไหม
ยอดเหลืองต้นแกงต้นเล็กยอดจะไม่เดิน มีโรครามันหลายเรื่องไม่สมบูรณ์ต้นอ่ะ
มันคือมันโทรมใบเหลืองผลผลิตก็น้อย
ผลผลิตมันน้อย ไม่ออกลูก
โอ้เจอปัญหามาพอสมควรเลยทีเดียว
ครับ
ตอนนั้นจะตัดทิ้งเลยหรือเปล่า
ก็เมื่อก่อนเคยปลูกก็ ขนาดขึ้นเม็ดครึ่งก็ทิ้งหมดแล้ว
อ๋อถ้าเจอแบบนั้นก็ส่วนใหญ่
ผมไม่มียา
ก็คือปกติเราจะต้องทิ้งแล้วเนาะ
ทิ้งหมดแล้ว
แต่ตอนนี้เอาอะไรมาฉีด
โคทีครับ
ฉีดไปกี่ครั้ง
2 ครั้งเอง
2 ครั้งเอง
ครับ
นะห่างกันกี่วัน
ประมาณ10 วัน
ประมาณ10 วัน
10 วัน
ฉีดไปกี่วันถึงเห็นการเปลี่ยนแปลง
3-4 วัน
แค่ 3-4วันเหรอ
ครับเห็นผลเลย
มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ต้นมันสมบูรณ์ยอดก็ใหญ่ใบก็ เขียว ชอุ่มเลยแล้วก็แตกลูกแตกดอกมาจากลำจากต้น
อย่างนี้เลยใช่ไหมครับอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเดินพาเราดูนิดนึงฮะ
ครับนวดแตกมาจากโคนเลยครับ ครับเนี่ยแตกเลย
อ๋อ
นวดที่ดูมาจากล่างเลย
ครับ
ข้างบนก็เนี่ยทุกกาบใบ
ครับ แล้วก็ฝักเป็นไงน้ำหนักดีไหม
น้ำหนักดีขวักก็สม่ำเสมอ
โอเคแสดงว่าครบรสครบทุกรสครบทุกชาติ <laughs> โอเคอย่างนี้แล้วพวกเคมีอะไรได้ลดไหม
ลด ยาฆ่าแมลงยาเคมีก็ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าต้นมันสมบูรณ์
ลดไปในตัวเลยเนาะ
สังเกตก็หนอนก็ไม่มี เมื่อก่อนในถั่วฝักยาวมันหนอนเยอะ
นะ ครับ ปรากฏว่าเราก็ได้ลดเคมีด้วย
ครับครับ
ตอนนี้เก็บผลผลิตมาแล้วกี่วันครับ
15 วันครับ
15 วันวันละประมาณกี่โล
70 ถึง 80 กิโล
อ๋อ70 ถึง 80 กิโลก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 30,000 ไปแล้ว
ครับครับ
แล้วยังเก็บต่อไหมฮะ
เก็บต่อครับผมว่าเดือนก็ไม่หมดแล้ว
ยังเก็บได้อีกไปเรื่อยๆ
ครับครับ
นะครับเพราะว่าต้นยังสมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์ มันเยอะข้างบนนะลูกอ่ะนี่ช่วงนี้80 กิโลมันเก็บไปข้างล่างเลย
ครับ
เก็บจากข้างล่างข้างบนไม่ได้เก็บเลย ที่เก็บไปข้างล่างที่อยู่ล่างอย่างเดียว
นะครับ อ้าวก็แสดงว่าเราสามารถได้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วยังฉีดต่อไหม
ครับ ฉีดต่อครับ
แล้วเราจะใช้ต่อไหมครับ
ใช้ต่อ
การใช้ต่อของเราเนี่ยเราไปฉีดกับพืชชนิดอื่นด้วยไหม
ฉีดครับผักไก่คะน้ากวางตุ้งฉีดทั้งนั้นแหละผักชีก็ผมฉีด มะเขือก็ฉีด
นาข้าวล่ะ
นาข้าวก็ฉีด
โอ้โหแสดงว่าเป็นเกษตรกรตัวจริงเลยเนี่ยใช้หลายอย่างแล้วทุกอย่างที่เราไปฉีดได้ผลไหม
ได้ผลครับ
โอเคอ่ะแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราคุยในเรื่องของถั่วฝักยาวก่อนประทับใจเรียบร้อยในส่วนของถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็จะใช้ต่อไปเนาะ
ครับ
นะครับในมุมมองคิดว่าแพงไหม
ไม่แพงครับ
ทำไมไม่แพง
พอผมมาคิดเฉลี่ยไอ้1 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรอะ
ครับ
ซอง600มันได้40 ถังอะ พอถังนึงต่อกัน15 บาทผมว่าถูกอะ
โอ้ ถ้าคิดอย่างนี้ได้ถือว่าดีมากๆ ถูกไหม
ครับ
อย่าไปเอาใหญ่นะครับ อย่าไปสนใจเล็ก
เพราะเราต้องคิดเปรียบเทียบของเคมีเคมีถังหนึ่ง80 บาทเนาะ ผมเคยใช้ถังหนึ่ง80 ถึง 100เคมีอ่ะ
ครับผม อันนี้มันตก10 กว่าบาท
10 กว่าบาทเอง
เออ นะ โอเค อ่ะ คิดได้อย่างนี้สุดยอดมากเกษตรกรก็จะมีเงินเหลือแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีแบบนี้ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ณรงค์มากครับ แชร์ประสบการณ์ในส่วนของถั่วฝักยาวให้เราฟังนะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยจริงครับ ไม่อยากเดินออกจากแปลงนี้เลย อ่ะ ผมณัฐพงศ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ